สวัสดีตอนเช้าอากาศดีมากเลยค่ะเพื่อนๆวันนี้นิชาสตอรี่พาเพื่อนๆมาชม ดอกของต้นลิ้นมังกรต้นนี้มีชื่อว่า Crocodile Rock V หรือว่าจระเข้ด่างที่นิยมเรียกกันในหมู่ คนที่เขาเลี้ยงต้นลิ้นมังกรในประเทศไทยนะคะ ตอนนี้เขาออกดอกมาให้แล้วนะคะ ดูความสวยงามนะคะ ลักษณะ ดอกเป็นชั้นๆ มาดูอีกต้นหนึ่งนะคะ อีกต้นหนึ่งเขาดอกเขาจะบานแล้วนะคะ มาดูนะคะ เห็นไหมคะ มีความอ่อนช้อยเป็นสีขาวเปรียบเทียบกับต้นเมื่อกี้ใช่ไหมคะ ลักษณะดอกเหมือนสีขาวเหมือนดอกอะไรชนิดหนึ่งนี่แหละค่ะ ต้นลิ้นมังกรเนี่ยนะคะ เขาจะสามารถ ขยายพันธุ์โดยการผสมเกสรนะคะ สมมติว่ามีต้นลิ้นมังกรอีกต้นหนึ่งออกดอกพร้อมๆกันใช่ไหมคะ เขาก็จะใช้พู่กัน มาในลักษณะของการผสมเกสร เมื่อ ผสมเกสรแล้วเขากลายเป็นเมล็ดใช่ไหมคะ แล้วก็จะได้ต้นลิ้นมังกร แบบใหม่ที่เกิดขึ้นมาจะสังเกตได้ว่าจะมีชื่อสายพันธุ์ ที่คิดค้นโดยนักเลี้ยงต้นลิ้นมังกรชาวไทยอย่างเช่น ชื่อสายพันธุ์ว่าไหมไทย หรือว่าปลาดาว หรือว่าชัยโยที่เคยให้เพื่อนๆได้ชมไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการขยายพันธุ์อีกแบบหนึ่งนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นต้นลิ้นมังกรเขาก็จะ ขยายพันธุ์โดยการ เมื่อเขาออกดอกแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราไม่ได้ผสมเกสรใช่ไหมคะ เขาก็จะกลายเป็นเมล็ดสีเขียวก่อนนะคะ ถ้ามีโอกาส ก็จะให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ต้องรอดูก่อนนะคะ ว่าต้นนี้เขาจะเป็น เมล็ดให้หรือเปล่านะคะ พอกลายเป็นเมล็ดสีเขียวแล้วก็จะเริ่มแก่ขึ้นเป็นสีเหลือง สีส้ม แล้วก็สีน้ำตาลตามลำดับนะคะ เมื่อเมล็ดร่วง ลงสู่พื้นดินก็จะกลายเป็นต้นใหม่ เกิดขึ้นมา อันนี้คือขยายพันธุ์ในลักษณะของต้นเดิมนะคะ
แต่การผสมพันธุ์ในลักษณะของการผสมเกสรเมื่อกี้จะเป็นการผสมพันธุ์ข้ามสายพันธุ์นะคะจะได้ต้นลิ้นมังกร
ต้นใหม่ขึ้นมานะคะ สังเกตดูว่าตัวนี้จะออกหน่อมาให้แล้วนะคะ เพื่อนๆนี่หน่อข้างๆนี้สามารถแยกกระถางได้แล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่มีเวลาเลยจ้ะ แสงแดดก็เริ่มสาดส่องมาแล้วนะคะ นิชาขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ